สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้พากินตำถั่วไข่ต้มนะคะ FC ไข่ต้มเป็นย่างตุ่มโอ้ยเป็นแต่แซ่บคักพี่น้อง วันนี้อนาถากับข้าวเด้อพี่น้องบ่มีกับข้าว มีส่ำนี้แหละ กินเส้นหมี่ขาวนะคะ เส้นหมี่ไวๆนะคะ FC นะคะ มาเด้อมากินนำกันเด้อจ้าแซ่บๆยั่วๆน้ำลายเหี่ยบ่น้อผู้ใดก็ได้ FC มาเด้อมาเด้อจ้า มากินกับยายเด้อค่ะ กินลงมือกินได้เลยนะคะ FC จ๋า ลงมือทานได้เลย สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ มาทานข้าว อุ้ยไม่ใช่สิ ตำถั่ว ไข่ต้มเด้อพี่น้อง เอ้า ยายใส่หนีไปทางใดนี่ โอเค FC ยายหมุนหา หาจอทั้งเทิงนำ <laughs> โอ้ย จะมันยากเนาะ สมร ชาแนล มาเด้อ มาเด้อ ตำถั่วแซ่บๆ กินกับไข่ต้ม อย่าแล่นลงล่างเด้อล่ะ ทำท่าสิแล่นลงล่างสิ FC ตำแซ่บปานนั้น ซ้อนสันมากิน บ่ถนัด เส้นหมี่ก็หลายแท้ FC กินเบิดนี่สิย่างได้บ่นี่ กินเบิดนี่สิย่างได้บ่ล่ะ เส้นเหนียวเหนียว เอาไข่ต้มเด้อ ไข่ต้มย่างตุ่ม แซ่บๆ ต้ม 5 นาที ต้มเสร็จแล้วรีบเทน้ำออก รีบเทน้ำออก 5 นาที รีบเทน้ำ ที่น้ำเราต้มอะ ทิ้ง รีบเอาน้ำเย็นใส่ มันจะได้เป็นยางตูม ถ้าไม่เทออก ไข่ตัวข้างในมันจะสุก แซ่บครับ เหนียวดี สวัสดีทุกคนจ้ะ แซ่บ ตำก็ได้พอดีเป๊ะ ไม่เปรี้ยวไม่อะไร ไม่เผ็ดพอดี พอดีมากๆเลย โอ้เกือบกินเม็ดมะขามเหรอ เอาเม็ดมะขามออกก่อน เกือบกินตูดเม็ดมะขาม เดี๋ยวมันจะไปติดคอ เพราะยายใส่มะขามเยอะไง ตักตูดเม็ดมะขาม ถ้ามันไม่มีเม็ดไม่เป็นไรกินได้ ถ้ามีเม็ดเนี่ยต้องเอาออก ต้องเอามาไว้ตรงนี้ มันเดี๋ยวจะติดคอพี่น้อง สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มากินกับยายเด้อ แซ่บๆเด้อจ้ะ อันนี้น้องโปรแกรมร้องตาม เขาไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้ากันเลยไม่ได้ไปด้วย เลยไม่ได้เอามาด้วย ลวกหมี่ได้สวยมาก เหนียวมาก เสียงพัดลมไปว่าลงเสียงเลย ดังแฮงโพด เอามาแบ่งครึ่ง กินทั้งอันไม่ได้ มันบ่ลงปาก เอา FC เอาไข่ต้ม ว่าจะไปซื้อย่างหมึกมากินกับอันนี้ กับตำถั่ว เขาย่างหมดแล้ว ขายดีเพราะว่าวันนี้คนเยอะ คนเขาไปทำบุญเยอะ ก็เลยหมดเร็ว วันนี้แม่ค้าน้อยด้วย เขาหยุดไปทำบุญ เขาเลยไม่ได้ขาย วันนี้แม่ค้าน้อยมันก็เลยขายดี สวัสดีทุกคนเด้อ มากินกับสมร ชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ให้มันละลาย มันเข้มมาก มันกัดปาก คนหยังตำถั่วแซ่บแท้ อ้าว กินแซ่บอีหลี ตอนนี้ เขาพากันไปตกเบ็ดกัน เพราะมันกลางคืน คนไม่ค่อยเห็น สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ตำถั่วแซ่บๆ ต้มไข่ยางตูม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังให้สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปปิดกล่องกันด้วยสิ เอื้อมมาถึง